สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อาหารสัตว์นะฮะ อาหารเราด้วยนะครับ <laughs> ในครัวเรือนนะฮะ ก็ปลูกไว้ อันไหนสวยแล้วก็ไปทานนะฮะ อันไหนไม่สวยเราก็ให้ไก่นะฮะ นี่ไม่เสียของนะฮะ เพราะว่าใช้แบบครบวงจรมาก อันนี้ปลอดสารแน่นอนครับ ดูจากรูใบก็รู้นะฮะ นี่นะฮะ รู้ <laughs> ถ้าใช้สารมันสวยครับ แต่ว่ามันอันตรายกับเรา ฉะนั้นเราก็จะใช้แบบปลอดสารนะฮะ อันนี้ก็ตัดไปรับประทานเยอะเหมือนกันนะฮะ พวกแบบนี้เราก็เอาไปให้ไก่นะฮะ กินดีมากฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ นะฮะ จริงๆต้องเอ่อเอามีดมาตัดนะเพราะผมลืมถือมีดมานะฮะ นี่ฮะ ใบแบบนี้แล้วก็ จริงก็ถอนออกมาได้เลยนะฮะ กินหมดนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมไปนะครับว่าเขากินหรือเปล่า นี่นะครับ ปลูกไว้คนก็ทานได้ ไก่ก็กินได้ครับ ไม่เสียของ นะ ไม่ว่าจะเป็น คะน้าก็ดีนะครับ กวางตุ้งก็ดี นี่ตอนนี้ต้องโอ้โหนี่ถั่วพลูฮะ พื้นที่มีที่ไหนซัดไปหมดเลยนะฮะ นี่ก็เป็นแตงกวานะฮะ แตงกวา นี่ฮะ นี่ก็เป็น กวางตุ้งฮะ นี่ครับปลูกไม่ต้องเยอะฮะ ปลูกพอกิน อ่า ตรงหนึ่งแปลงหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ ผสมผสานกันไปนะฮะ นี่ใครมีพื้นที่นะ จัดได้เลยนะครับ คนก็กินได้ สัตว์ก็กินได้ ยิ่งเลี้ยงสัตว์ยิ่งยิ่งดีฮะ มันชอบนะฮะ นี่เอาไปเลยนะฮะ เราค่อยเอาไปสับให้ไก่นะฮะ ได้อาหารวิตามินด้วยนะครับ เขาจะได้โตเร็วๆนะฮะ อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง วิธีการนะครับ ที่เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ปลูกพืชปลูกอะไรอย่างนี้นะครับ แบบพอเพียงเดินตาม รอยพ่อฮะ ไม่อดตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีกินทุกอย่างจริงๆ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปให้อาหารไก่ครับสักครู่ฮะ อ่ะ มาแล้วครับ ดูฮะ เขาก็จะมารอเลยครับ อันนี้แบบไม่ต้องสับ อ่ะ ไม่สับนะฮะ ดูฮะ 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 อันนี้ไม่สับนะ <laughs> ไม่สับนะฮะ โอ้ แป๊บเดียวฮะ ถ้าไม่สับ จริงๆต้องสับให้เขานะ เขาก็จะ แต่เขาก็จะกินกินไปเรื่อยแหละครับ อ่า นี่ฮะ แย่งกันเลยฮะ ชอบนะครับ ไก่ที่ชอบกินผักผลไม้มาก อ่า โอเคนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามครับ ก็จะอัปเดตให้ <laughs> จะอัปเดตให้ได้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับ ฟาร์มไก่บ้านนะฮะ นี่แบบนี้ครับผม